สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะนำเนื้อหาในรายวิชาประติมากรรมพื้นฐาน มานำเสนอในกิจกรรมปรับพื้นฐานครั้งนี้ เนื้อหาที่อาจารย์จะนำมาเสนอได้แก่ 1. วัสดุและอุปกรณ์ 2. ลักษณะของงานประติมากรรม 3. วิธีการขึ้นชิ้นงาน ก่อนอื่นเรามาเข้าใจความหมายและความเป็นมาของประติมากรรมเบื้องต้น ประติมากรรมเป็นผลงานศิลปะที่แสดงออกด้วยการสร้างรูปร่างรูปทรงสามมิติ มีปริมาตร มีน้ำหนัก และกินพื้นที่ในอากาศ เป็นศิลปะที่มีรูปทรงสามารถจับต้องและชื่นชมความงามได้ด้วยสายตา และการสัมผัสโดยตรง ผู้สร้างผลงานประติมากรรมเรียกว่าประติมากร ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมทำได้หลายวิธี ได้แก่ 1. การปั้น 2. การแกะสลัก 3. การหล่อ 4. การประกอบขึ้นรูป วัสดุและอุปกรณ์ในการปั้นมีความสำคัญต่อการสร้างสรรค์ผลงาน ถ้ามีวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม ก็จะสะดวกต่อการสร้างสรรค์ผลงาน และงานจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น วัสดุในการปั้นหรือการขึ้นรูปมีหลากหลายมากมาย ทั้งดินเหนียว ขี้ผึ้ง ดินน้ำมัน สามารถนำมาขึ้นรูปสร้างสรรค์ชิ้นงานได้ แล้วยังมีวัสดุต่างๆอื่นๆอีก เช่น เหล็กเส้น ลวด กระดาษ ถุงพลาสติก ผ้า ล้วนแล้วเป็นส่วนประกอบของการสร้างโครงสร้างก่อนจะขึ้นรูป ส่วนอุปกรณ์ในการปั้นก็จะมีเครื่องมือปั้น เกียง มีด สิ่วต่างๆ ซึ่งเราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันในรายวิชา ลักษณะของงานประติมากรรมแบ่งได้เป็น 3 ลักษณะ ได้แก่ประติมากรรมนูนต่ำ นูนสูง และก็ลอยตัว อันนี้อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูเพื่อที่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ประติมากรรมนูนต่ำจะมีลักษณะต่ำ มองเห็นได้ด้านเดียวก็คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างไม่สามารถมองเห็นได้ ส่วนประติมากรรมต่ำกึ่งสูง หรือประติมากรรมนูนสูง ก็จะมีลักษณะที่จะสูงขึ้นมา กว่าประติมากรรมนูนต่ำนะครับ ซึ่งก็จะสามารถมองเห็นได้ด้านหน้าด้านข้างด้านเฉียง จะมองไม่เห็นอยู่ด้านเดียวก็คือด้านหลังด้านที่ติดกับผนัง ส่วนประติมากรรมลอยตัวเราสามารถเดินวนดูได้รอบด้าน กินพื้นที่ในอากาศขึ้นมาเป็นลักษณะวงกลมนี้เลย อันนี้ก็เป็นการ ทำให้เห็นถึงลักษณะของประติมากรรมนูนต่ำ นูนสูงและก็ลอยตัว ต่อไปเป็นวิธีการขึ้นเพนนะครับ เราค่อยๆเอาดินน้ำมัน ติดลงใน กระดานที่เราเตรียมไว้ พอเราติดเต็มแล้ว เราก็ทำให้พื้นเรียบเป็นระนาบ วิธีการขึ้นชิ้นงานนะครับ ครั้งนี้อาจารย์จะ มาสาธิตเกี่ยวกับการปั้นรูปทรงเรขาคณิตนะครับ เพราะว่ารูปทรงเรขาคณิต ก็เป็นส่วนสำคัญของงานประติมากรรม นูนต่ำนูนสูงต่างๆ ก่อนอื่นเราจะต้องหัดปั้น รูปทรงเรขาคณิต ในแต่ละรูปก่อน เพื่อทำความเข้าใจกับรูปร่างรูปทรงของ สิ่งที่เราจะปั้น เราจะเริ่มจากทรงกระบอกนะครับ ก่อนอื่นเราร่างรูป ร่างโครงสร้างลักษณะเดียวกับ การเรียน drawing นะครับ เราอาจจะหา เส้นกึ่งกลาง เพื่อดูซ้ายขวา ให้เท่ากัน หลังจากนั้นเราดำดิน กดขึ้นตามเส้นไกด์ไลน์ ที่เราร่างไว้ พยายามอย่าให้เกินขอบเขต เพราะว่าเราได้ร่างไว้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่พื้นที่ว่างตรงกลางให้เต็มเลย รูปทรงของรูปทรงกระบอกมันจะมีลักษณะของโค้งอย่างนี้นะครับ เราก็ ควรกดด้านข้างตรงนี้ให้ต่ำ แล้วก็ รูปโค้ง จุดไหนสูงสุดจุดไหนใกล้ตาเราสุดก็คือจุดที่สูงที่สุดนะครับ แล้วด้านบน มันจะเป็นลักษณะของเพน เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือนิ้วเรานี่แหละครับ อุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าเพื่ออำนวยความสะดวก เครื่องมือเล็กๆไว้เก็บ ตามร่องรอยที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ตรงไหนที่มือเข้าถึงได้ก็ใช้มือไปเลยครับ ด้านหลังสุดที่ติดกับพื้น เราอาจจะใช้วิธีการเซาะร่อง เพื่อจะช่วยผลักระยะ ให้งานดูมีมิติขึ้นมา อันนี้อาจารย์เขียนให้ดูนะครับ ระหว่างปากมัน บางทีแสงของการถ่ายคลิปมันอาจจะไม่เห็น อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ทรงกระบอกนะครับ ต่อไปเป็นการปั้น รูปทรงกลมนะครับ รูปทรงกลมก็เราก็ปั้น รูปขึ้นมาก่อนเป็นลักษณะวงกลม เราอาจจะร่างสักหน่อยหา สัดส่วนของรูป วงกลมว่าในงานของเรา วงกลมมีลักษณะมีขนาดประมาณเท่าไหน เสร็จแล้วเราก็ทำการคัดเส้น วงกลมของเรา อันนี้ก็เป็นลักษณะของการปั้นวงกลมนะครับ โอเค ต่อไปเป็นลักษณะทรงกรวยนะครับ เราลักษณะ ร่างลักษณะทรงกรวยขึ้นมาแล้ว ลักษณะการขึ้น เหมือนกันครับ แต่เราต้องสังเกตระนาบ แล้วก็จุดโค้ง ส่วนโค้งส่วน เว้าต่างๆของรูปทรง อันนี้ทรงกรวยมีลักษณะปลายแหลม เราก็จะต้องให้ปลายแหลมมีลักษณะที่ต่ำหน่อย ส่วนต้นที่ตั้งอยู่กับพื้นก็ ให้มีลักษณะสูง กว่าปลายเพื่อจะได้ดู มิติ สมจริงนะครับ ลักษณะเหมือนทรงกระบอกครับ เป็นโค้งมานะครับ โค้งขวามารับซ้าย อันนี้เป็นดินน้ำมันครับ สิ่งสำคัญอยู่ที่โครง อันนี้ก็เป็นลักษณะของทรงกรวยนะครับ ต่อไปจะเป็นการปั้นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมมาลงล่างก่อน จะเอาสี่เหลี่ยมลักษณะประมาณไหนดี อาจารย์เอาสี่เหลี่ยมประมาณนี้ ก็ทำเหมือนทุกรูปทรงนะ แต่สี่เหลี่ยมเราระวังสับสนเรื่องมิตินะครับ ควรค่อยๆใส่ไปทีละระนาบครับ อันไหนที่อยู่ไกลก็จะต่ำนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมา พอเราได้จุดสูงสุดตรงนี้แล้ว ตรงมุมนี้จะเป็นส่วนที่หักมาชนทางนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดแล้วก็มาคัดอีกที ตอนนี้เราใส่ เพิ่มดินให้มิติ ครบถ้วนก่อน นะครับ สังเกตนะครับระนาบจะต้อง มาชนกัน อาจารย์ก็จะมีงานมอบหมายให้พวกเรานะครับ ให้พวกเราปั้น รูปทรงเรขาคณิตต่างๆนะครับ4อย่าง ได้แก่ วงกลม ปั้นใน แผ่นเดียวกันเลยก็ได้ครับวงกลม ทรงกรวย ทรงกระบอก สี่เหลี่ยม จัดวางให้ได้องค์ประกอบนะครับแล้วก็ขึ้นมิติอย่างที่อาจารย์ทำให้ดูเบื้องต้นไว้เมื่อกี้ นะครับใครมีดินน้ำมันก็ใช้ดินน้ำมันนะครับใครมีดินเหนียวจะนวดดินเหนียวก็ใช้ดินเหนียวนะครับ หรือใครที่อยู่ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อ ก็ไปซื้อแบบนี้มาใช้กันได้เหมือนกัน ก็ เอามาแก้ขัดกันไปก่อนแต่ก็น่าจะใช้ ปริมาณลองกะดูว่าใช้ ประมาณสักกี่แท่ง ชุดนี้อาจารย์ ซื้อมา20 บาทร้าน ขายของ20 บาททุกอย่างอะไรเราก็ลองไปเลือกซื้อเลือกใช้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องวันส่ง อาจารย์จะนัดอีกทีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ